สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินค่ะพี่น้องคะ กินหยังวะติ กินตำกุ้งป่นกุ้งค่ะพี่น้องคะ ก้อยกุ้งนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เป็นก้อยกุ้งที่ไปตกเอง ไปเอามาเอง ก็คือให้ฉายาเพิ่นกุ้งตาบอดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าหยังคะ ไปตักเอาอยู่ริมทะเลค่ะพี่น้องคะ ไปตักเอง กุ้งฝอยค่ะพี่น้องคะ แต่ตัวใหญ่นิดนึงอะนะคะ แต่ก็บ่ได้เอามาให้เบิ่ง เพราะว่าตำแล้วค่ะพี่น้องคะ ตำป่นแล้ว ก็เอามาให้พี่น้อง พาพี่น้องมากินค่ะพี่น้องคะ มันเป็นของที่ถือว่าหายาก แต่อเนจอนาถเมียฝรั่งอยากกินค่ะพี่น้องคะ ก็เลยไปตกมา มันก็เจอกุ้งตาบอดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ได้มากำหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือมาดามหน่อยตำแล้วค่ะ อันนี้ก็คือตำกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งสดๆ เอามาตำแล้วก็เอาคั่วค่ะพี่น้องค่ะ ลาบกุ้งนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกพี่สาวที่แกอยู่ทางเหนือแกทำมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ น้ำพริกค่ะ แล้วก็จะมีผักก็จะมีถั่วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มีข้าวเหนียวนะคะ มีถั่ว มีผัก มีแตง มีกะหล่ำ มีผักกาดขาว เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ถั่วเหมือนเดิมค่ะ ถั่วประเทศสวีเดน ถั่วอย่างอื่นบ่มี กินอันนี้แทนค่ะพี่น้องเนาะ โอเค เรามากินกันเลย วันนี้ได้ผักอันนี้มาค่ะพี่น้องค่ะ เขาเอิ้นอิหยังอะ ผักหยังนอค่ะพี่น้องค่ะ ที่มันเป็นเหมือนเม็ดน้อยๆ น่ะนะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเม็ดน้อยๆ นั่นค่ะ ที่เขาเอามาเพาะ ที่เขาเพาะอยู่ตามห้างอะ บ่แน่ใจว่าเม็ดหยัง นี่ค่ะ เม็ดน้อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เอามากินจริงๆ แล้วจะกินกับส้มตำค่ะ เดี๋ยวตำบักหุ่ง เหมือนถั่วงอกอะค่ะพี่น้อง แล้วก็สะระแหน่ กะหล่ำ ถั่ว แตง มาค่ะ เอาอย่าเหี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ มาค่ะ มาดามพาพี่น้องมากินของหายากตัวค่ะพี่น้องคะ ได้กุ้งตาบอดมาพอดี ไปตกกุ้งมาค่ะ อยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เป็นหยังคือว่ากุ้งตาบอด <laughs> เพราะว่ามันมาเข้าแยงนะนะคะพี่น้องค่ะ ไอตัวตักกันนะคะ มันมาเข้าแยง ก็เอิ้นว่าเป็นกุ้งตาบอดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ตำกุ้ง กุ้งกะกุ้งตาบอดค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดามหน่อยเอานี่ออกก่อน เพิ่นสิเหี่ยขวมบึบซะล่ะ ขวมบึบเพิ่นสิบ่ได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ๋ยได้กิน เพราะว่าหยังคะ มันของหายาก อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง สุดยอดคือใบอ่อน คือแม่เฒ่าฮ่องปงแล้วว่า คือแม่ทางเขมราฐแล้วว่า ตำป่นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ใส่บักนาวนำ ใส่ข้าวคั่ว พริกผง บีบมะนาว ปลาร้า ชูรส น้ำปลา ค่ะ แซ่บแซ่บ ได้กินของมักค่ะพี่น้อง มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวเอง กินเพราะว่าเพิ่นว่ามีวิตามินซื่อๆ หรอกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่ามีวิตามินหลาย ถ้าเป็นบ้านเฮาก็มักอิหยังอะ เม็ดงาบ่พี่น้อง เม็ดน้อยๆ น่ะ จักเม็ดหยังล่ะ บ่แน่ใจว่าชื่ออิหยังดอก ชื่อภาษาบ้านเขาอะ ได้กินกับส้มตำ แต่ว่าได้กุ้ง ก็เลยกินกุ้งก่อนค่ะพี่น้อง ลาบกุ้ง อันนี้ก็แจ่วพี่ลาวให้มาบักหลายหนึ่ง แต่เอามาแบ่งทำกินทีละหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ขี้ถี่ขี้เหนียว ย้านมันเบิด ยอมกินค่ะ ยอมเอา พี่สาวเราเป็นคนเหนือ รสชาติฝีมือของคนเหนือเฮ็ดค่ะ ก็ประมาณว่าน้ำพริกหนุ่มนั่นแหละค่ะ แต่บ่ได้เอาพริกเขียว บ่ได้เอาพริกหนุ่มเฮ็ด เอาพริกแดงเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แนวมัก แนวมักคักอยู่ แต่ <laughs> บ่ค่อยได้กิน อันนี้ก็เป็นปีแล้ว เพิ่งได้กิน เป็นปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด คือใบอ่อนคือแม่ละว่า เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวบ่มีไผกินนำพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เราเห็นเอากุ้งสดมาตำ เอาของตายไว้ๆเขา พ่อใหญ่พี่บ่าวแล้วบ่กิน ป่นกุ้ง ลาบกุ้ง แจ่วของทางเหนือ พี่สาวเพิ่นเอามาให้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งแนวแซ่บมาให้กิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บักถั่ว คันแบบบ้านเฮาน่ะ ก็บ่มีหรอกค่ะพี่น้องค่ะ บ่ค่อยได้มีกินดอก บ่มีเลย ได้ใส่แบบนี้แทน นี่ค่ะ ก็ทดแทนได้อยู่ ตำได้อยู่ค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้อง รอบปีละมั้ง ครั้งแรกในรอบปี กุ้งตกเองฝีมือเจ้าของหลังบ้านนี่แหละค่ะ ทะเลลึกหลังบ้าน หลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันต้องใช้เวลา เอาแยงหน่อยๆ ลงไป เอาตะกองตะแกรงอะนะค่ะ ทุบหอยใส่ ทุบหอยใส่แล้วก็หย่อนลงไป มันก็เข้ามาก็ยกขึ้นมาได้ทีละสามสี่ตัว กุ้งฝอยค่ะพี่น้อง แต่มันตัวใหญ่ กุ้งฝอยทะเล ตัวใหญ่ มีแต่แนวมัก จักสิกินหยังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่งกินอยู่เบิดมื้อพุ้นละ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้ว กระติบข้าวนี่ กระติบข้าวนี่มีที่มาเด้พี่น้องค่ะ แพงแพงกระติบข้าว แพงนี่หมายถึงว่าความรู้สึกว่าหวง เพราะว่ากระติบข้าวอันนี้มันเป็นกระติบข้าวที่เมียท่านนายกเทศมนตรีชลบุรีค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเอาให้ เมียท่านนายกเทศมนตรีเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เพิ่นเอามาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยหวงหวง <coughs> ก็เลยหวงหวงค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ เอามาให้พี่น้อง อยากนำ แซ่บแซ่บ แนวหากินยาก กุ้งกับกุ้งตาบอดมันจั่งเข้ามาหาเฮาค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งกับกุ้งตาบอดมันจั่งเข้ามาหาตะแกรงเฮาที่ไปตักอะ ฝากขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จะพยายามสรรหาสิ่งดีๆ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ